ใครที่เกิดอุบัติเหตุหัวกระแทกหรือว่าหัวได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเรานะโอเคนะคะ เพราะว่ากว่า 20% ของหัวที่ได้รับการกระทบกระแทก อาจจะมีเลือดคั่งในสมองนะคะ แล้วว่าเสี่ยงที่จะเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิตได้เลยนะคะ แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะหลิงหลิงมีคำตอบค่ะ ค่ะหลิงหลิงจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคุณดีชีวิตมีความสุขค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ที่หลิงไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าหลิงต้องคอยดูแล้วก็เฝ้าอาการของคุณสามีนะคะ เพราะว่าคุณต้องบอกก่อนว่าคุณสามีเนี่ยชอบออกกำลังกายด้วยการไปชกมวยใช่ไหมคะ แล้วการที่ชกมวยเนี่ย ความเสี่ยงก็คืออาจจะเสี่ยงแบบโดนกระทบกระแทกนะคะ หรือว่าชกกันคือเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่เวลาคนที่ชกมวยเนี่ยจะต้องเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้อันนี้มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ แต่พอคุณสากลับมานะคะ บอกเลยว่าเขามีอาการแบบเวียนหัวนะคะ แล้วก็คือไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ รู้สึกเวียนหัวอยู่ตลอดเวลานะคะ หลิงก็เลย รอให้เขานะคะ เฝ้าสังเกตการ 72 ชั่วโมงนะคะ ว่ามีอาการยังไงบ้างนะคะ ซึ่งคุณสาเนี่ยดื้อกว่าลูกอีกนะคะ ไม่ยอมไปโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยต้องเฝ้าระวังกันดูนะคะว่า72 ชั่วโมงเนี่ยเขามีอาการอะไรบ้างนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรที่จะส่งเขาไปตอนไหนนะคะ เพราะว่าคุณสายเนี่ยตัวหนักมากนะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่นะคะ พูดภาษาสเปนไม่ค่อยได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลิงก็ต้องช่วยในการเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็ดูวิธีการกินของเขาเนาะ อาการนะคะที่เขาพบบ่อยนะคะ เกี่ยวกับการกระทบกระแทกในสมองนะคะ ก็จะเกิดจากบาดแผลที่เกิดจากศีรษะนะคะพวกกะโหลกร้าวกะโหลกยุบอะไรแบบนี้นะคะ สมองช้ำเลือดคั่งในสมองนะคะ ที่มีมากกว่า 20% นะคะ ก็คือเลือดคั่งในสมอง เพราะว่าอาการภายนอกเนี่ยเราไม่เห็นนะคะ แล้วมันเกิดเลือดคั่งในสมองเนี่ย อันเนี้ยอันตรายมากๆเลยนะคะ แต่อาการที่เราไม่รู้เลยก็คือหกล้มเหมือนปกติธรรมดานะคะ แต่ไม่มีเลือดออก ไม่มีหัวโนนะคะ อย่างเช่นของคุณสาของหลิงนั่นเองนะคะ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรที่จะไปหาหมอนะคะ อย่างแรกก็คือถ้าเกิดอาการเวียนหัวนะคะ หรือว่าร่างกายเนี่ยอ่อนเพลียซึมนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยคำหรือว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ หรือว่าเวลาเราถามไปเนี่ยจะหายไปแบบ1วิ2วินะคะ อันนี้ควรสังเกตได้ดีว่าอาจจะมีเลือดคั่งในสมอง นอนลำบากนะคะ ถ้าบวกกับอาเจียนนะคะ ชีพจรเต้นช้านะคะ หรือว่าเริ่มมีอาการชัก อันนี้อาการชักนี่คือเข้าขั้นแบบรุนแรง หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะวูบไปเลยนะคะ แบบวูบไปเลยแบบไม่ได้พูดอะไรคือแบบ เป็นลมไปเลยนะคะ อันนี้คืออันตรายมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะคะหรือว่าคนที่เรารักเนี่ย 72 ชั่วโมงนะคะ ให้เราเฝ้าดูเลยว่าถ้าเขาเกิดอุบัติเหตุมา ถ้าเกิดอาการพวกนี้นะคะ ให้รีบส่งไปโรงพยาบาลเลยค่ะ แต่สำหรับคุณสาของสามีนะ <laughs> คุณสามีนะคะ ก็เขาเกิดอาการเวียนหัวนะคะ แต่เขาก็ยังพูดได้เนาะก็เลยให้เขานะคะพักผ่อนนะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทานอาหารเกี่ยวกับโปรตีนนะคะ ที่บำรุงสมองนะคะ แล้วก็พวกวิตามินซีต่างๆนะคะ พวกโอเมก้านะคะ พวกน้ำมันปลานะคะ ไอ้พวกนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับระบบสมองระบบประสาททั้งหลายนะคะ ตอนนี้คุณสาก็ดีขึ้นนะคะ เขาไม่มีอาการอะไรอื่นเพิ่มนอกจากเวียนหัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากอย่างอื่นมากกว่านะคะโรคบ้านหมุนนะคะ ที่เป็นหูแบบมีตะกอนบนหูหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเกิดจากสาเหตุอื่นที่ไม่เกี่ยวกับสมองแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้ เกิดประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Happy Life Happy Healthy แล้วคุณจะไม่พลาดทุกสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรค่ะ วันนี้หลิงหลิงก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย